โรงพยาบาลคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เป็นโรงพยาบาลชุมชนระดับ F1 ขนาด 30 เตียง เปิดให้บริการจริงถึง 62 เตียง พร้อมดูแลประชาชนจำนวน 300,000 คน จาก 7 ตำบล 106 หมู่บ้าน 87 ชุมชน
คลองหลวง เราพร้อมเป็นที่พึ่งด้านสุขภาพของประชาชน
ภายใต้บริบทของการเปลี่ยนแปลงด้านประชากร เศรษฐกิจ เทคโนโลยี และสุขภาพ โรงพยาบาลคลองหลวงจึงได้ดำเนินการปรับกลยุทธ์อย่างต่อเนื่อง โดยเชื่อมโยงกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ เพื่อตอบสนองผลลัพธ์ด้านสุขภาพของประชาชน และเพิ่มประสิทธิภาพการดูแลรักษา จากความมุ่งมั่นและความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โรงพยาบาลคลองหลวงได้กำหนดวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน เพื่อเป็นทิศทางในการพัฒนา คือ โรงพยาบาลเชี่ยวชาญด้านการดูแลผู้สูงอายุแบบองค์รวม และเครือข่ายที่มีคุณภาพที่ประชาชนไว้วางใจ ด้านการยกระดับบริการแบบครบวงจร ด้วยทีมแพทย์เฉพาะทาง และสหวิชาชีพในหลายสาขา มีบริการด้านสูตินรีเวชกรรม ด้านเวชศาสตร์ครอบครัว ด้านอายุรกรรม กุมารเวชกรรม มีบริการด้านจิตเวช โดยจิตแพทย์จากโรงพยาบาลปทุมธานี และโรงพยาบาลธัญบุรี โรงพยาบาลคลองหลวง ได้มีการจัดตั้ง Mini Psychiatric Corner ในหอผู้ป่วย การจัดบริการทันตกรรม มีการปรับปรุงห้องทันตกรรมให้ทันสมัย พร้อมรองรับกับสถานการณ์โรคติดเชื้อระบบทางเดินหายใจ หอผู้ป่วยในมีห้อง Negative Pressure เพื่อควบคุมการแพร่เชื้อทางเดินหายใจ และมีแผนเพิ่มห้อง Negative Pressure ในห้องอุบัติเหตุฉุกเฉิน และห้องคลอด ในปัจจุบันมีการเพิ่มศักยภาพด้านการบริการโคโลโนสโคป โดยทีมศัลยแพทย์จากโรงพยาบาลปทุมธานี ร่วมกับทีมเจ้าหน้าที่แผนกห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลคลองหลวง เพื่อรองรับผู้ป่วยในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี นวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการดูแลสุขภาพอย่างมีประสิทธิภาพ บริการดูแลผู้ป่วยในที่บ้าน Home Ward โรงพยาบาลคลองหลวง ถือเป็นต้นแบบระดับเขตสุขภาพ ที่มีผลงานที่โดดเด่นที่สุด ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง และเป็นแหล่งศึกษาดูงานสำหรับหน่วยบริการอื่น การจัดตั้ง Home Ward จิตเวช โรงพยาบาลคลองหลวง ยังเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกในเขตสุขภาพ ที่ได้รับการประเมินและการรับรอง ในการจัดบริการจิตเวชแบบ Home Ward ซึ่งถือเป็นนวัตกรรมสำคัญ ด้านการดูแลสุขภาพจิตในชุมชน การพัฒนารูปแบบการจัดบริการที่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชน พร้อมทั้งลดความแออัดในโรงพยาบาล และเพิ่มประสิทธิภาพระบบบริการ ผ่านแนวทางการรับยาที่ร้านยาใกล้บ้านโมเดล 3 บริการส่งยาถึงบ้าน ผ่านระบบ Health Rider เป็นบริการจัดส่งยาและเวชภัณฑ์ที่จำเป็นถึงบ้านผู้ป่วย ด้วยสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ทีมสหวิชาชีพที่มีศักยภาพ และระบบการดูแลผู้ป่วยที่ครอบคลุมตามมาตรฐาน โรงพยาบาลคลองหลวง จึงเป็นฐานการเรียนรู้คุณภาพ แหล่งฝึกงานทางคลินิกและวิชาการสำหรับบุคลากรสุขภาพ โรงพยาบาลคลองหลวง ให้ความสำคัญกับการวิจัย และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงพยาบาลคลองหลวง ได้รับการรับรองคุณภาพมาตรฐานโรงพยาบาลและบริการสุขภาพ Hospital Reaccreditation ครั้งที่ 3 ซึ่งสะท้อนถึงมาตรฐานการดูแลรักษาความปลอดภัยของผู้ป่วย นอกจากนี้ยังได้รับการรับรอง Green and Clean Hospital Challenge ระดับ Challenge ตอกย้ำความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยในสถานพยาบาล การพัฒนาระยะยาวเพื่อยกระดับการบริการสู่ความเชี่ยวชาญด้านการดูแลผู้สูงอายุแบบองค์รวม ภายใต้กรอบการประเมินการยกระดับบริการสุขภาพ ซึ่งครอบคลุม 4 ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐานที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้านการเพิ่มการบริการเฉพาะทางครอบคลุมทุกด้าน และการบริการเชิงรุก ด้านบุคลากร เพิ่มทีมแพทย์เฉพาะทาง เช่น ศัลยแพทย์ วิสัญญีแพทย์ เวชศาสตร์ครอบครัว เวชศาสตร์ฉุกเฉิน และพยาบาลวิชาชีพ เพื่อรองรับการบริการที่เพิ่มขึ้นอย่างมีคุณภาพ และประสิทธิภาพ และด้านประสิทธิภาพ มีแผนการพัฒนาการบริหารจัดการ และประสิทธิผลของการบริการ เพื่อเพิ่มคะแนนในทุกหมวด สู่มาตรฐานระดับสูง โดยมีเป้าหมายจำนวนเตียง เพิ่มจาก 62 เตียงเป็น 120 เตียง
เราจะไม่หยุดพัฒนา โรงพยาบาลคลองหลวง พร้อมก้าวสู่การเป็นโรงพยาบาลทันสมัย ให้บริการตามมาตรฐานระดับสากล ดูแลด้วยหัวใจ โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขา โรงพยาบาลคลองหลวง เราดูแลคุณด้วยหัวใจ